สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนภัสภูริสินสิงห์ห้องมสองทับหกเลขที่สี่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนพรุษสัจจานุกูลห้องมสองทับหกเลขที่สิบครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนิธิราชกับอยู่ห้องมสองทับหกเลขที่สิบเอ็ดครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายณัฐนันท์สิริสุพงศ์อยู่ห้องมสองทับหกเลขที่ยี่สิบสี่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนภัสเมฆพันธ์อยู่ห้องมสองทับหกเลขที่สี่สิบเอ็ดครับ
วันนี้กลุ่ม สอง จะมานำเสนอหัวข้อหลักเรื่องโกรทฮอร์โมนกับร่างกายมนุษย์ครับ แล้วก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญอาชีรวิทย์ภัคภัย ห้องมสองทับเจ็ดเลขที่สามครับ เพื่อนๆ คงเคยได้ยินคำว่าโกรทฮอร์โมนกันมาบ้างใช่ไหมครับ เพราะเจ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตแข็งแรงสมวัย เป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาจากต่อมใต้สมอง ซึ่งโกรทฮอร์โมนนี้สำคัญอย่างมากโดยเฉพาะในวัยเด็ก เพราะต้องการการเจริญเติบโตมากกว่าวัยไหนๆครับ
ซึ่งเจ้าโกรทฮอร์โมนตัวนี้ครับเป็นตัวขัดขวางการเล่นเกมของเรา เพราะว่าเวลาเด็กกลับบ้านไปนะครับ ประมาณหกโมงเนี่ยเด็กแบบพวกเล่นโง่ๆเนี่ยมันก็จะชอบไปกดเกมกันจนถึงประมาณสองทุ่มแล้วพ่อแม่เนี่ยก็จะบอกให้เด็กนอนเพราะว่าเด็กเนี่ยควรจะได้รับการเจริญเติบโต โดยที่เวลาเด็กนอนสองทุ่มเนี่ยเด็กก็จะหลับตอนสี่ทุ่มซึ่งโกรทฮอร์โมนเนี่ยจะหลั่งตอนที่หลับสนิทก็คือตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสองครึ่งแล้วเวลาตั้งแต่สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับจะเป็นเวลาที่ pro player อย่างผมนะครับออกมาเล่นเกมกันแล้วทีนี้พ่อแม่ผมก็บอกว่าหยุดเล่นเกมได้แล้วให้ไปนอนแล้วผมก็เลยอดกดแรงกับเพื่อนๆครับ นี่ก็เลยเป็นสิ่งที่โกรทฮอร์โมนมาขัดขวางการเล่นเกมของพวกเราครับ
การทำงานของโกรทฮอร์โมนนะครับ โกรทฮอร์โมนมีอิทธิพลโดยตรงต่อความสูง รวมถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและกระดูกนะครับ โดยระดับของโกรทฮอร์โมนจะมีความผกผันอยู่เสมอ ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่ทำอยู่ในแต่ละวัน โดยระดับของโกรทฮอร์โมนจะสูงสุดเมื่ออยู่วัยเด็กและวัยแรกรุ่น และระดับของโกรทฮอร์โมนจะค่อยๆลดลงเมื่อเข้าสู่วัยกลางคนนะครับ เอ่อ หน้าที่ที่สำคัญของโกรทฮอร์โมนในตลอดช่วงชีวิตของเราคือ ช่วยในการทำงานของสมอง ช่วยในการเผาผลาญ ช่วยในการควบคุมปริมาณอินซูลิน
ผมได้รับหน้าที่ในการมานำเสนอหัวข้อประโยชน์ของโกรทฮอร์โมนครับ ข้อหนึ่ง โกรทฮอร์โมนจะช่วยลดไขมัน ลดน้ำหนัก และช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นครับ ข้อที่สอง มีผลคล้ายยาแก้ซึมเศร้า ช่วยลดความเครียด มีสมาธิมากขึ้น ฟื้นฟูความทรงจำ และเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้ครับ ข้อสาม จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น คงทน แล้วมีสมรรถภาพทางร่างกายในการออกกำลังกายมากขึ้น และอดทนมากขึ้นด้วยครับ สี่ จะทำให้ผิวเราเรียบเนียน แล้วก็ไม่มีรอยเหี่ยวย่นตามร่างกาย แล้วยังลดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าด้วยครับ ข้อห้า จะช่วยต้านภาวะกระดูกพรุน และช่วยเพิ่มมวลกระดูกมากขึ้นครับ หก จะช่วยเพิ่มอัตราการสูบฉีดเลือดของหัวใจครับ ขอบคุณครับ
โกรทฮอร์โมนในร่างกายต่ำและสูงเกิดจากอะไร โกรทฮอร์โมนในร่างกายต่ำเกิดจากความผิดปกติของต่อมใต้สมอง อาจเป็นแต่กำเนิดหรือภายหลังก็ได้ และเกิดจากการหลั่งของโกรทฮอร์โมนที่ผิดปกติ เกิดจากการนอนหลับไม่เพียงพอ การออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอ และการนอนปิดไฟไม่สนิทครับ ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า ภาวะตัวเตี้ย และอ่อนเพลีย แต่ถ้าหากมีปริมาณโกรทฮอร์โมนในร่างกายมากเกินไป อาจทำให้เกิดโรคอะโครเมกาลีได้ครับ
อันตรายจากโกรทฮอร์โมนนะครับ แม้โกรทฮอร์โมนจะช่วยในการรักษาโรคบางชนิดได้ แต่โกรทฮอร์โมนสังเคราะห์ก็อาจส่งผลข้างเคียงทั้งระยะสั้นและระยะยาวได้ อาจก่อให้เกิดอาการบวมน้ำ อาการเหน็บชาบริเวณผิวหนัง อาการน้ำตาลในเลือดสูง อาการคอเลสเตอรอลในเลือดสูง และถ้าเพื่อนๆคิดภาพไม่ออกนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นฮุกที่อยู่ห้องแปดที่เขาเป็นนักฮอกกี้ เขามีอาการที่ไม่สามารถกินเดอนมวัวได้ เพราะว่าเวลาเขากินนมวัวเนี่ย ปากเขาจะแดงแล้วก็มีผื่นขึ้นนะครับทำให้พัฒนาการของเขานะครับช้ากว่าคนปกติไปนิดนึง เพราะว่าพอไม่ได้กินนมเนี่ยไม่มีโปรตีนมาซ่อมแซมกระดูกร่างกายมันก็ไม่ยืดครับ ทีนี้เขาก็เลยต้องฉีดโกรทฮอร์โมนสังเคราะห์ ซึ่งผมเคยเห็นอยู่มันจะเป็นเอ่อตัวกล่อง แล้วก็เอามาจ่อไปที่ขาแล้วเสร็จปุ๊บก็กดปุ่มแล้วมันจะยืดตัวเข็มปึ๊บเจาะเข้าไปแล้วมันก็จะฉีดโกรทฮอร์โมนเข้าไปในร่างกายเพื่อทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยมีพัฒนาการสมวัยตามเพื่อนครับ
โกรทฮอร์โมนสังเคราะห์ โกรทฮอร์โมนสังเคราะห์ใช้รักษาผู้ป่วยที่มีอาการบกพร่องในการสร้างโกรทฮอร์โมนตั้งแต่กำเนิด จึงควรได้รับโกรทฮอร์โมนครับ เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างผู้ที่ไม่ควรได้รับโกรทฮอร์โมนนะครับ หนึ่ง ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาอันเนื่องมาจากโรคเบาหวาน สอง ผู้ป่วยมะเร็ง สาม ผู้ที่มีอาการแพ้โกรทฮอร์โมน สี่ ผู้ที่มีปัญหาปอดล้มเหลวระหว่างผ่าตัด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณสถานที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียล ขอขอบคุณมิสพัฒนพรชำนาญ และก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญอาชิรวิทย์ฟ้าประภัยห้องมสองทับเจ็ดเลขที่สามครับ
มาเชียร์หาให้ข้อมูลหน่อย